สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาแนะนำแอปที่ทั้งเรียนและทำงานได้ง่ายมากขึ้น นั่นก็คือ ChatGPT ค่ะ ผู้ช่วยอัจฉริยะที่ตอบคำถามเราได้ทุกเรื่อง ChatGPT เป็นแอปแชทที่ใช้เทคโนโลยี AI หรือปัญญาประดิษฐ์ เราสามารถพิมพ์คำถาม หรือขอให้ช่วยเขียนเนื้อหาได้เลย เช่น ให้ช่วยสรุปบทเรียน คิดหัวข้อคลิป เขียนรายงาน หรือแม้แต่แต่งบทพูดก็ได้ค่ะ ตัวอย่างการใช้งาน เช่น ถ้าเราพิมพ์ว่าช่วยเขียนบทพูดแนะนำ ChatGPT ตัวแอปก็จะตอบกลับมาทันที พร้อมสคริปต์ที่ใช้พูดได้เลย จะเห็นได้ว่ามันช่วยประหยัดเวลาและทำให้เราทำงานง่ายมากขึ้นค่ะ ChatGPT ใช้งานได้ทั้งในมือถือและคอมพิวเตอร์ เพียงสมัครบัญชีฟรีด้วยอีเมล ถ้าใครอยากมีผู้ช่วยคิดงาน ทำการบ้าน หรือสร้างคอนเทนต์ ต้องลองเลยค่ะ รับรองว่าช่วยได้จริงแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย